สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาเว้าเรื่องการปั่นนานะครับ นาเนี่ยระดับมันบ่ส่ำกันเด้ครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮาต้องเลี้ยงคอนโทรลตลอดนะครับหม้องใดสูงเฮาก็กดคอนโทรลลง เพื่อที่จะให้มันรีดดินดึงดินไปหม้องอื่นหม้องใดมันต่ำเนี่ยเฮาก็ ยกคอนโทรลขึ้นนะยกหางขึ้นบ่แม่นว่าหม้องใดต่ำก็กดลงเอาจนเป็นหลุมเป็นบ่อเบิด นะเฮาต้องเบิ่งเด้ บ่แม่นว่าปั่นก็สิปั่นซื่อๆนะครับ เฮ็ดแนวใดมันสิงามออกมาให้มันบ่ เอาง่ายๆเนี่ยบ่จนน่าเกลียดจนเกินไปอ่ะเออ บ่แม่นว่าหม้องใดมันหลุบอยู่ก็กดอันนั้นลงไปอยู่หั่นโอ้ย มันก็อันนั้นตัวเป็นหลุบตัวเนาะ เฮาก็ พื้นที่มันบ่เสมอกันคอนโทรลเนี่ยสำคัญนะครับเลี่ยง อย่าไปขี้คร้านเลี่ยงนะครับคอนโทรลนะ ยกขึ้นยกลงอยู่หั่นนะครับเราต้องเบิ่งพื้นที่นะครับมองสูงมองต่ำนะครับ ผู้ใด เอ่อ ขับรถไถนะครับ เฮาก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะครับนะแต่ละหม่องเนี่ยเออ อ่ะเดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อนเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้